ก้านส้มสองร้อยบาทนะคะนี้ Silver Crown สามต้นสองร้อยบาทนะคะก้านส้มนี่เท่าไหร่อะคะพี่เอ้ยนี่ก็มีด่างด่างเป็นเล็กๆก้านส้มใช่ไหมคะเอาโบเท่าไหร่อะพี่ แล้วหูช้างอะคะอันนี้ออมชมพูญี่ปุ่นเหลือเท่าไหร่ละคะพี่พี่อันนี้บุตรหรือเปล่าโอ้พี่บุษราคำเต็มเลยค่ะต้นนี้เท่าไหร่คะสวยมากเลยสามกระถางนะคะ สองพันเก้าร้อย บาท สวัสดีค่ะมาพบกับ Yui momo Channel นะคะวันนี้นะคะพาทุกคนนะคะมาที่ตลาดต้นไม้จตุจักรกันนะคะเดี๋ยวลองไปดูกันว่าที่นี่มีต้นไม้อะไรบ้างนะคะแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะในเดือนพฤษภาคมนะคะก็ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ มิลคอนเฟคติกสองร้อยบาทนะคะประกายดาวพันสอง อันนี้สองร้อย Silver Crown ก็สองร้อยบาทนะคะ อันนี้เหลือต้นละยี่สิบบาท มีนั่งไหมด้วยนะนั่งไหมเหลือสองร้อยบาท น่ารักมากๆ ก้านส้มสองร้อยบาทนะคะนี้ Silver Crown สามต้นสองร้อยบาทนะคะโอ้โหราคาดีมากๆนะคะ นี่ อันนี้ สาม สามร้อยบาทสองต้นห้าร้อยนะคะนี่ ออกสีหมดแล้วด้วย ก้านส้มนี่เท่าไหร่อะคะพี่
อันนี้เอามาโชว์ลูก
เอามาโชว์
โชว์ไม่ได้ขาย
อุ้ยนี่แบ่งได้แล้วนะเนี่ย เอามาโชว์ และผู้ฉลัวคะอย่างนี้เท่าไหร่คะ
สรุปห้าพัน
ห้าพัน ภูปีกนกก็มี สวยๆประกายดาวต้นนี้เท่าไหร่คะพี่ สี่พันนะคะ อันนี้ก็สี่พันเหมือนกัน อืม เอ้ยนี่ก็มีด่างด่างเป็นเล็กๆก้านส้มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหลักแหลก
อันนี้ขายไหมคะ
ยังไม่ขายลูก
อ๋อยังไม่ขายเหมือนกันเอามาโชว์
ให้คนที่เขาเก่งมาดูว่า
เอามาดูให้มาดูเอาให้มาดูนะคะอย่างนี้นะคะว่าแบบเออมันเป็นสายพันธุ์อะไรยังไงนะคะเพราะว่า จตุจักรก็จะมีคนแบบเก่งๆมา
ใช่
เชี่ยวชาญด้านต้นไม้เยอะเนาะที่อย่างไหลเหลืองเท่าไหร่คะพี่ตอนนี้
เหลืองนั้นสี่ร้อย
สี่ร้อยบาทนะคะโหเหลืองสวยเลย ถ้าสนใจก็มาร้านนี้ได้เลยนะคะร้านพี่อยู่ตรงไหนคะ
เอออยู่อยู่อยู่เซ็กชั่นไหนโครงการโครงการ
โครงการยี่สิบแปดนะคะตรงประตูโอเคขอบคุณนะคะ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
เอาโบเท่าไหร่อ่ะพี่ เอาร้านเดียวกันใช่ไหมอ๋อร้านเดียวกันเอาโบเท่าไหร่คะพี่
เก้าพันบาทจ้ะ
เก้าพันแล้วหูช้างอะคะ
ช้างด่างนี้ห้าพันบาท
อันนี้ห้าพันโหกนกลายไทยก็มี
พันแปดร้อยลูก
ต้นละใช่ไหมคะ ต้นละ พันแปดร้อย บาทนะคะ เป็นกนกลายไทยนะคะ แล้วถ้าเป็นไทยคอนนะคะพี่ตอนนี้
พันห้าร้อยจ้ะ
ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ โอ้ ไม้เล็กๆก็มีเนาะ
ก็มี
โอ้ถ้ามีคนสนใจนี่ติดต่อได้เบอร์อะไรคะ
อ๋อศูนย์
เอาจำเบอร์ตัวเองไม่ได้แล้ว
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
แปดห้าหนึ่งสองลูก
แปดห้าหนึ่งสองนะคะใครสนใจร้านนี้นะคะ
จ้า
ก็มาดูได้นะคะ หรือว่าโทรหาพี่เขาได้นะคะ อันนี้ออมชมพูญี่ปุ่นเหลือเท่าไหร่ละคะพี่
ใช่ อันนั้นสี่ร้อยลูก
สี่ร้อย บาทนะคะ เมื่อก่อนเหลือ เมื่อก่อนต้นละ สองพันห้าร้อย เนาะประมาณ
ใช่
สามพัน สามพันห้าร้อย อืม เงินไหลมาชมพูก็ หนึ่งร้อย บาทนะคะ พี่อันนี้หมดหรือเปล่า เท่าไหร่อะคะต้นนี้
ตัวนี้หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าพัน นะ อุ้ยพี่สวยมากเลยอะ
มาเบิล
ยาวขนาดนี้เท่าไหร่คะ
อันนั้นสามหมื่น
สามหมื่น นี่นะคะ ยาวขนาดนี้นะคะ ฉีกแล้วด้วย แล้วก็ขาวด้วย ราคา สามหมื่น บาท อืม วินสันนี่เท่าไหร่คะพี่วินสัน มีสองต้นอ่ะ อันนี้พันห้า
ใหญ่นี่ด้วยนี่
อ๋อมีต้นใหญ่ด้วย ต้นใหญ่เท่าไหร่คะ
ต้นใหญ่ห้าพัน
ห้าพันเนาะ โอ้ นี่ อันนี้เศรษฐีเงินหนาด่างเท่าไหร่คะ
สองพันห้า
สองพันห้าร้อย บาทนะคะ โอ้ เอาโบอ่ะพี่
มาโบ้สามพันบาท
เอาโบตอนนี้ สามพัน บาทนะคะ ฟิโลหูช้างขาว
เก้าพันสามพัน
เก้าพัน
สามพันสามพัน
สามพัน <laughs> โอเคได้ ขอบคุณนะคะ โหปลาไก่ดาวต้นนี้สวยมากเลย อย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะ
สวยครับ มีไว้หกพันบาท
อันนี้ หกพัน บาทนะคะ เพราะว่าเขามีความกลายไปแล้วเนาะนิดนึง
สีชมพูเลยเนาะ
อ๋อชมพูเลย
ของอื่นยัง ยังกายขาว นี่กายชมพูเลย
<laughs> อันนี้กลายชมพูนะคะ ตอนนี้ หกพัน นะคะ โอ้อันนี้เป็นชายชนแน่เลย
ชายชนแผงครับ ต้นต้นสี่ร้อยบาทครับ
ใช่ไหมคะ อ๋อ ต้นนี้ สี่ร้อย บาทไม่มีปืด
อ๋อนี่คนสวยที่ออก
ปืดยังไม่มา
ยูทูบ บ่อยๆจำได้ครับจำเสียงหัวเราะ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ โอ้พี่บุษราคำเต็มเลยค่ะ ต้นนี้เท่าไหร่คะ สวยมากเลย
ต้นนี้อยู่ที่ห้าหมื่นห้าครับ
อันนี้ ห้าหมื่นห้าพัน นะคะ ต้นนี้
ต้นนี้ขายไปแล้วครับ
อ๋อ ต้นนี้ขายแล้ว ต้นนี้ขอขอทราบราคาได้ไหม สี่หมื่นเนาะ ด้านนี้คะ
ต้นนี้เจ็ดหมื่นห้า
อ๋อ เจ็ดหมื่นห้าพัน
ต้นนี้ต้นนี้
อ๋อ ต้นนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรอคะ โอ้ สวยๆทั้งนั้นเลย กวักพระพรหมอะคะ
แต่ว่าผมเปิดไว้ห้าพันห้าครับ
กวักพระพรหมราคา ห้าพันห้าร้อย นะคะ โอ้ ของพี่มีประกายดาวเยอะเลย ต้นใหญ่นี่เท่าไหร่อะคะ
ใหญ่สองหมื่นสอง
อันนี้ สองหมื่นสองพัน เนาะ
พันห้า
ต้นเล็ก หกพันห้าร้อย บาท โอ้ มีโอกิด้วย โอกิอย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะ
สี่ห้าพันครับ
ห้าพัน
อันนั้นสองพันห้าครับผม
แล้วสตรอเบอรี่เชคอะคะ
เราเล็กสองพันห้าครับ
สอง สองพันห้า โอ้ราคาดีมากนะคะสตรอเบอรี่เช็ค สองพันห้าร้อย นะคะ อันนี้หูช้างขาวใช่ไหมคะ
อ๋อตัวนี้เป็นไอ้โอกิครับ
อ๋อโอกิอ๋อช้างขาวอยู่นี่
ขาวหมื่นหนึ่งครับ
ช้างขาว หนึ่งหมื่น บาทนะคะโหราคาดีมาก ต่อได้นะคะเอาโบพันสองง่ายๆนี่นะคะต่อใบนะหูช้างก็มีฟิโลหูช้าง โหราคาดีมากร้านนี้นะคะต้นไม้สวยๆเยอะเลย อันนี้ สี่พันห้าร้อย หูช้างแน่เลยใช่ไหม ถ้ามีคนสนใจติดต่อพี่ได้เบอร์อะไรคะ
อ่าศูนย์แปดหกห้าหนึ่งสี่สามห้าเก้าแปดครับ
ศูนย์แปดหก
ห้าหนึ่งสี่
ห้าหนึ่งสี่
สามห้าเก้าแปดครับประเทืองครับ
สามห้าเก้าแปดพี่ประเทืองนะคะอยู่ตรงประตูทางเข้าที่
สองครับ
ที่สองนะคะเข้ามาก็คือเจอเลยสองร้านเลยไหมคะพี่หรือว่าร้านเดียว
อันนี้ร้านของ
ของพี่ร้านเดียวเนาะ บ้านพี่มีบุตรเยอะมากเลยเหรอ
อ๋อไม่ละครับก็ซื้อมาขายไปครับ
อ๋อซื้อมาขายไป
ครับ
แต่ว่าสวยๆอย่างนั้นเลยเนาะ
ครับมีบ้างครับ
โอ้ต้นนี้สวยมากเลยนะต้นนี้ เนี่ยต้นนี้สวย ชอบชอบ ใช่ โอเคขอบคุณมากนะคะพี่ประเทืองสวัสดีค่ะ มาร้านพี่เขานะคะนี่เจอสามกระถางนะคะ สองพันเก้าร้อย บาท นี่มีประกายดาวมีบอลกระดาษแล้วก็มีหูช้างด่างเหลืองนะคะราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะคะเป็นราคาโปรโมชั่นเลย หูช้างด่างเหลืองราคายังไงบ้างคะพี่
อยู่อ่าอยู่ที่สองพันห้า
อันนี้ สองพันห้าร้อย
ใช่อันนี้สองพัน
อันนี้ สองพัน
ใช่ค่ะ
อืมบ้านพี่ต้องมีหูช้างเยอะแน่เลยแล้วโอกิอะค่ะพี่
โอเคอยู่ที่พันพันหนึ่ง
พันหนึ่ง
เก้าร้อย
อันนี้เก้าร้อย เก้าร้อยบาทแล้วอันนี้ก็ของพี่หมดเลย มีบอลนายญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ โอ้ ถ้ามีคนสนใจติดต่อพี่ได้เบอร์อะไรคะ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สามสองเก้า
สามสองเก้า
ศูนย์หกศูนย์หกค่ะ
ศูนย์หกศูนย์หกนะคะพี่อะไรคะ
พี่จุ๋มจ้า
พี่จุ๋มนะคะโอเคขอบคุณค่ะ กุ้งนี่ราคายังไงอะคะ
กุ้งอันนี้ สองพันสามร้อย
อันนี้ สองพันสามร้อย
ใช่เป็นวาข้อแต่ทางนอนแล้วอันนี้ สี่พันห้าร้อยครับ
อันนี้ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะแล้วก็
อันนี้ แปดพันครับ
อันนี้ แปดพัน นะคะโอ้ราคาดีมาก
นี่ยอดนะครับ
อ๋ออันนี้ไม้ยอด
ใช่
ไม้ยอดเนาะ
ครับ
โอ้กุ้งสวยอีพีอะคะ
อีพีอันนี้เก้าร้อยครับ
อันนี้เก้าร้อยบาท
อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยครับ
อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งพันหกร้อย
พันหกร้อย
พันเจ็ดร้อยครับ
พันเจ็ดร้อยโอ้ราคาพันแล้วเนอะเมื่อก่อนแบบว่าราคา
หมื่นกว่าบาท
ใช่ แล้วเนี่ยคะ
อันนี้กวักพระพรหมป่าครับเก้าร้อยครับ
เก้าร้อยบาทนะคะกวักพระพรหมนะคะเลี้ยงยากไหมต้นเนี้ย
ต้นนี้ก็เลี้ยงยากไหมมันก็ บอกไม่ถูก <laughs> เลี้ยงยากหรือเปล่า
<laughs>
มันก็
ยากไหมคะ
ก็เลี้ยงปกติครับ
เลี้ยงปกติ
รวมกันอ่ะแล้วก็ไม่ได้แยกไม่ได้ทำอะไรก็คือทำอะไรทำเหมือนกันหมด
อืม
ใช่
อันนี้บอลกระดาษดำด่างราคายังไงคะ
อันนี้หมื่นห้าครับ
นี้หมื่นห้าเมื่อก่อนเป็นแสนเลยเนาะ
ใช่การดำ ใช่ครับ
ใช่ปะ
ลงมาเยอะแล้วครับ
<laughs> ลงมาเยอะแล้วฟิโลใบพายอะคะ
กิโลใบพายเท่าไหร่ครับใบพายเท่าไหร่นะ
อ๋อมีเจ็ดร้อยกับเก้าร้อยนะคะโอ้ฟาโล
เจ็ดร้อย ครับ ฟาโลครับ
ฟาโลกระถางยังไงคะ
ห้าร้อยครับกระถางเล็ก
อ๋อกระถางเล็กนี่คือห้าร้อย
เอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ฮะพูดผิดอันนี้อันนี้ห้าร้อยใช่ครับ
อ๋ออันนี้ห้าร้อย ใหญ่ขนาดนี้เลย
มีสามกระถางครับห้าร้อยครับ
อืมสามกระถางห้าร้อย
อันนี้เป็นไม้ปลายไหล ส่วนด้านหลังตรงนี้จะแปดร้อยครับ
อ๋อ อ๋อถ้าด้านหลังนี้แปดร้อยนะคะ
ใช่เป็นไม้ปลายไหลเหมือนกัน แล้วก็มีไม้ข้อ
ไม้ข้อ
ร้อยเดียวครับ
อ๋อไม้ข้อคือร้อยเดียว
ใช่ครับ
โอ้ราคาไปเหลือร้อยเดียวอันนี้แปลกๆนี่คือต้นอะไรคะเนี่ย
อันนี้คือบอนนาไทยครับ
อ๋อบอนนาไทยราคายังไงคะตอนนี้
เพชรเชียงคาน อันนี้สองพันห้าครับ
เพชรเชียงคานนะคะราคาสองพันห้าร้อย
ใช่
บาทโห
ใช่ครับ อันนี้เป็นลายด่างของเขาเป็นด่างแบบนี้เลย
อ๋อเป็นด่างแบบนี้เลย
ใช่ครับ
เนาะ
แล้วก็มีตัวนี้เป็นทองสนิมครับ
เป็นบอนสนิม
ทองสนิมเป็น
ใช่ไหมคะ
ของ
บอลนาใช่ครับบอลนาไทยเหมือนกันครับ
ทอง อ๋อ ทองสนิมเป็นบอนไทยนะคะราคายังไงคะ
ใช่ครับ ตัวนี้สามพันครับ
อันนี้ สามพัน บาทนะคะโอ
ห้า
้
ห้า
ราคาดีมาก มาดูราคาประกายดาวดีกว่า ประกายดาวยังไงคะ
ประกายดาวอันนี้ห้าพันห้าครับ
อันนี้ ห้าพันห้าร้อย
อันนี้หกพันห้าครับ
อันนี้ หกพันห้าร้อยบาท
อันนี้เจ็ดพันครับ
อันนี้ เจ็ดพันโอ้แล้ววินสันด่างอ่ะสวยมากเลยเหลืองอร่าม
ครับ ต้นละพัน
อันนี้ต้นละพันฮะต้นใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะคะต้นละพันโอ้นี้ต้องบอกเบอร์ทิ้งไว้แล้วค่ะร้านขายในเพจ Facebook ไหม
Facebook มีแต่เป็น Facebook ส่วนตัวครับ
เป็น Facebook ส่วนตัวเนอะงั้นขอเบอร์แล้วกันเบอร์โทรศัพท์
ได้ครับเบอร์โทรครับศูนย์เก้าศูนย์ครับศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกเจ็ดแปดแปดครับ
หกเจ็ดแปดแปดนะคะ
ครับถ้าสนใจทักไลน์มาได้ครับ add ไลน์มาถามได้ครับ
อ๋อใช้เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะชื่อน้องอะไรคะ
ได้ครับ ชื่ออาร์ตครับ
น้องอาร์ตนะคะติดต่อน้องอาร์ตได้เลยนะคะนี่
ครับ โทรได้ครับไลน์ได้
ขายทุกวันไหนอะ
อังคารพุธพฤหัสครับ
ขายทุกวันอังคารพุธพฤหัส
ใช่ครับ
โอ้ราคาดีมากนะคะ โอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ต้นนี้เท่าไหร่อะคะพี่ สองพันห้าร้อย โหใหญ่ขนาดนี้นะคะ นี่ใหญ่มาก โอ้ถ้ามีคนสนใจติดต่อพี่ได้เบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งหนึ่งห้า
หนึ่งหนึ่งห้า
สามเจ็ดแปด
สามเจ็ดแปด
สามสาม
สามสาม เจ็ดแปดนะคะถ้าใครอยากซื้อแบบ ต้นไม้นะคะร้านนี้ก็คือจะมีบอลเยอะมากนะคะแล้วก็จะมีบอลกระดาษต้นนี้คือต้นใหญ่มากนะคะราคา สองพันห้าร้อย นะคะมาหิ้วไปได้เลยพี่ขายทุกวันไหนอะคะ
ขายแค่วันนี้ค่ะ
ขายวันนี้วันเดียวโอเคโทรตามไปหาพี่แล้วกันเนาะโอเคขอบคุณค่ะ มิลกี้เวย์ราคาเท่าไหร่อะพี่ ห้าร้อย โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้ห้าร้อยบาทนะคะ โอ้ อุ้ยอันนี้สามร้อยห้าสิบอันนี้ช้างลุ้นใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
อ๋อช้างลุ้นสามร้อยห้าสิบถ้าเหลืองแล้วก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งใช่ไหม
ถ้าเหลือก็พันห้ากับพัน
ถ้าเหลืองก็พันห้ากับพันหนึ่งโอ้อันนี้คือพันหนึ่งโอ้ลายดีด้วยนะเนี่ยหนึ่งพันบาท อันนี้ กวักลายหินอ่อนราคายังไงคะ พันสองเนาะปกติขายใน Facebook ด้วยไหมคะ
ไม่ไม่มี
ไม่มีเนาะ
เป็นของพ่อ
โอกินาวาก็มีเต็มเลยอันนี้มาจากจังหวัดอะไรอะคะ
ปลาจีนค่ะ
ปาจีนเนาะโอกินาวาขายยังไงคะ
มีพันหนึ่งกับพันห้า
อันนี้คือพันห้าแน่เลยใช่ไหมถ้าต้นใหญ่คือพันห้าแล้วก็ต้นเล็กคือพันหนึ่งคือโอกินาวานะคะแล้วก็บอนกระดาษอะคะ
ก้อนกระดาษสองร้อยกับ
สองร้อย
สี่ร้อย
กับสี่ร้อยนะคะอ๋อถ้ามีคนสนใจฝากเบอร์คุณพ่อแล้วกันเนาะคุณพ่อจะขายประจำใช่ไหมคะ เบอร์คุณพ่อเบอร์ติดต่อเบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์
ห้าสองหก
ห้าสองหกเนาะโอ้อันนี้เพชรเจ็ดสีป่ะคะ
อันนี้กระดาษทอง
อ๋อบอนกระดาษทองราคายังไงคะต้นใหญ่ขนาดนี้
ต้นนี้จะสี่พันห้า
ราคา สี่พันห้าร้อย บาทโอ้แล้วต้นยักษ์นี้อะคะต้นนี้
ต้นนี้หมื่นห้าครับ
หมื่นห้า โอ้เมื่อก่อนอย่างนี้สองแสนสามแสนเนาะ อันนี้หมื่นห้านะคะคือต้นใหญ่มากนะคะดูเทียบกับพี่เขายืนนะ ใหญ่ขนาดนี้แล้วก็มีกล้วยด้วย มีหลายอันเลยนะคะใครสนใจต้นไหนก็แคปแล้วก็โทรหาพี่เขาละกันนะคะโอเคขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ถ้าเอาตากแดดมันดี ถ้าเลี้ยงในร่มมันไม่มีลูก
พี่มอนเหลืองเท่าไหร่อะคะ ต้นนี้เท่าไหร่อะ
โอ้ยนั่นนี่นั่นสามพัน
สามพันโอ้โหมอนเหลืองราคาสามพันนะคะ อืม กวักพระพรหมอะคะพี่
พอผมหกพันห้า
หกพันห้าร้อยบาท โอเคขอบคุณค่ะ อันนี้นะคะมาร้านน้องอีกร้านหนึ่งปกติขายไหม
ใช่ครับแต่เป็นของแม่ครับ
เหมือนไม่เคยเจอ อ๋อเป็นของแม่น่าจะเป็นวันนี้ลูกมาขายนะคะประกายดาวต้นนี้สวยมาก
ใช่
ราคายังไงคะ
วันนี้สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้า คือกายแล้วก็ชมพูอีกรอบนึงเลยเนาะ
ครับผมมีหน่อแล้ว
มีหน่อแล้วด้วย
มีสองหน่อ
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงมีสองหน่อนะคะอันนี้หน่อเขามีสองหน่อแต่ถ้าเป็นอย่างต้นนี้อะคะ
ต้นนี้เจ็ดพันห้าครับ
อันนี้เจ็ดพันห้าร้อยบาทอ๋อ
เท่ากันสองต้น
เท่ากันแล้วต้นนี้ต้นนี้ก็กาย
ครับเจ็ดพันห้าครับผม
อันนี้ก็เจ็ดพันห้าร้อยบาท
ครับผม
กายนะ
ไกลครับ
เจ็ดพันห้านะคะราคาดีมาก โอ้ที่บ้านมีประกายดาวเยอะไหมคะ
พอมีครับ
อ๋อพอมี แต่ว่าจันหมดเลยนะตรงเนี้ย
ครับ
อืม อันนี้จันนาค
ครับผม
จันสำเอ๊ะไม่มีไม่มีไม่มีจันสำริดใช่ไหม
สำริดต้นนี้ครับ
อ๋อ นี่นี่จันสำริด สำริดเท่าไหร่คะ
ต้นนี้สามพันครับ
สามพันนะคะโอ้ ราคาลงมาเยอะมากเนาะ
ต้นอันนั้นต้นใหญ่
แล้วต้นไม้สวยด้วย อ๋อ อย่างนี้ต้นใหญ่ อันนี้จันขาว
ใช่ครับ
จันขาวราคายังไงคะ
ต้นนี้ ต้นนี้สองพันครับ
สองพันบาทนะคะ ต้นนี้
ต้นนี้
อันนี้คือจัน
ใช่ จานสี่มหาโพธิ์ครับ
จันสีมหาโพธิ์นะคะ
ต้นนี้ห้าพันครับ
ต้นนี้ห้าพันบาท โอ้ ต้นนี้แรงราคาดีอยู่ เพราะต้นใหญ่ด้วยเนาะ
ครับผม
เอ้ย จันเงินยักษ์ ใช่ไหม จันเงินยักษ์
ครับใช่ครับ
ใหญ่มาก ต้นนี้เท่าไหร่คะ
ต้นนี้ห้าพันครับ
ต้นนี้ห้าพัน โอ้ แล้วอย่างพวก อันนี้คะ โชคเก้าชั้นนี่ขายราคายังไงคะ
มีหลายราคาครับต้นนี้ก็จะห้าพันบาท
ต้นนี้ห้าพัน
ครับ
ต้นนี้ ต้นนี้ออกชมพูนิดนึงเนาะ
ครับ อันนี้แปดพันครับ
<laughs> เนาะ อันนี้แปดพันบอกจำจำจำราคาไม่ได้
แม่ก็ฝากไว้
โอ้อันนี้ห้าพัน อันนี้ชมพูแป๊ดเลย
ครับผม
อันนี้ชมพูแป๊ดเลยห้าพัน เห็นเห็นราคาอยู่ข้างหลัง หูช้างนี่สองพันแปดเนาะ โอ้ราคาดีมากนะคะ โอเค ถ้าสมมติว่ามีคนสนใจประกายดาว สนใจร้านนี้ติดต่อที่เบอร์ไหนได้คะ
เบอร์ เบอร์ผมก็ได้ครับ
อ่าอ่า
ศูนย์เก้าห้าหกศูนย์ห้า
ศูนย์ ศูนย์อ่าติด
ศูนย์เก้าห้า
ติดต่อที่เบอร์น้องได้เลยเนาะ
ครับ
ศูนย์เก้าห้า
หกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้า
สองห้าแปดห้า
สองห้าแปดห้า ชื่อน้องอะไรคะ
น้องออมครับ
น้องออมนะคะ เดี๋ยวน้องออมจะเป็นคนถ่ายขายแทนคุณแม่นะ โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ พันห้าหมดเลย
อันนี้ก็คือราคา สองพันห้าร้อย หมดเลย
ใช่อันนี้เป็นหนอนนี่เป็นจากปลา
อ๋อ
แม่ไหน แม่จากที่บ้าน อ๋อที่บ้าน
โห ก้านส้ม ใหญ่มาก ต้นนี้ สามหมื่นสองพัน เหรอคะ จริงเหรอ โอ้ สามหมื่นสองพัน ใหญ่ขนาดนี้นะคะ เท่ามือ อ๋อ มันด่างใบเดียว แล้วก็มีต้นเล็กนะคะ อยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน นะคะ อ๋อ ราคาดีมากนะคะ ร้านนี้ กวักพระพรหมเท่าไหร่อะคะ หกพันห้าร้อย ถ้ามีคนสนใจอยากซื้อด่างใบเดียวนี่ เบอร์ติดต่อเบอร์อะไรคะ
ตามนี้เลยครับ ด้านข้างนี้เลยครับ
อ๋อ ติดต่อได้ที่ Facebook อันนี้นะคะ สวนเสือการ์เด้นนะคะ เบอร์ อ๋อ ติดต่อ Facebook ใช่ไหม ติดต่อที่ Facebook ได้เลย อ๋อ นี่นะคะ เข้าไปดูที่ Facebook ได้นะคะ อันนี้ก็มีนะคะ ราคา สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ สองร้อย สีสันสดใสมาก อันนี้ถาดนี้ก็กระถางละร้อยนะคะ พาราโซเหลือกระถางเท่าไหร่ละคะ
สี่ร้อยครับ
อันนี้กระถางละสี่ร้อยหมดเลยโหหูช้างเยอะมากเลยอะ
ครับผม
ถ้าเล็กๆนี่เท่าไหร่คะ
ต้นละพันครับ
อันนี้ต้นละพัน ถ้าเถิบขึ้นมาหน่อยอย่างนี้ก็
ต้นนี้สามสี่พันครับ
สามสี่พันเนาะโอ้ ราคาดีมาก แล้วไหลเหลืองอะคะ
สองร้อยห้าสิบครับ
ไหลเหลืองเหลือสองร้อยห้าสิบแล้วนะคะ ถ้าสนใจติดต่อเบอร์ไหนได้คะ
เบอร์จำไม่ได้ครับ
จำเบอร์ไม่ได้ด้วย มี Facebook ไหม <laughs> เผื่อมีคนสนใจซื้อต้นไม้ เผื่อมีคนสนใจซื้อต้นไม้ติดต่อได้เบอร์ไหนคะ
ศูนย์เก้าแปดค่ะ
ศูนย์เก้าแปด
สองสี่เก้าค่ะ
สองสี่เก้า
สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะ
สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ น้องอะไรคะ
แพลวค่ะ
น้องแพรวนะคะ ติดต่อน้องแพรวได้เลยนะคะ ตามเบอร์เมื่อกี้นะคะ นี่เผื่อใครอยากซื้อของช้างเนาะเต็มเลยร้านนี้ โอเค ขอบคุณนะคะ บัวสามสีนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ร้านป้านี่มี อยู่ตรงประตูมีหลายสีมากเลย สวยมากเลย อันนี้นะคะชวนชมด่างนะคะ ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ นี่แบบ สีสีก็มี โอ้ลีลาวดีด่างสวยมาก นี่นี่นี่อันนี้มี ลีลาวดีด่างนะคะ ตรงประตูเลยทางเข้า
ดอกสวย สองร้อยห้า
Yellow Flame แบบว่า สีแบบเดือดมากนะคะ นี่ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท โห
ดูก่อนได้นะ
ลายดีมาก
ถามราคาได้นะ
อี พี เหลือหนึ่งร้อยนะคะ โห ราคาดีมาก อันนี้ห้าสิบ
ได้นะคะ
นี่สามต้นห้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะ ร้านนี้นะคะ ถ้าถ้าอยากได้ Yellow Flame อันนี้นะคะ มาได้เลยนะ เบอร์ติดต่อน้องเบอร์อะไรคะ
เอ่อศูนย์เก้าเก้าค่ะ
ศูนย์เก้าเก้า
สี่สี่สอง
สี่สี่สอง
หกหกหกห้าค่ะ
หกหกหกห้า นะคะ ขายทุกวัน
อังคารพุธพฤหัสค่ะ
อังคารพุธพฤหัสเนาะนี่
เข้าไปดูเพจได้นะ เบญจวรรณการ์เด้น
เบญจวรรณการ์เด้นนะคะร้านสวนอยู่ที่ไหนอะ
ค่ะ เอออยู่พระรามห้าค่ะพี่
พระรามห้า อ๋อ ใกล้ๆบ้านเลย
ใช่ใครอยาก
โอ้มี Yellow Flame เต็มเลยอ่ะ
ได้เนาะ
อันนู้นด้วยปะ
อันนั้นเขาเหมาแล้วว่าพี่เขาซื้อ
อันนี้เหมาเหรอ ขอไปถ่ายแบบเหมาหน่อย
ค่ะเหมา ได้ค่ะหมดแล้วค่ะแผ่นละสาม
โอ้โห แสดงว่าที่บ้านมี Yellow Flame เยอะมาก <laughs> คุณแม่ยิ้มเลย นี่ มันฉีกแล้วเนาะ อืม คุณแม่ร้านไหน ร้านนี้เหรอ หรือว่าร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกันค่ะ
<laughs> คุณแม่ยิ้มอย่างเดียว นี่ดอกดอกก็มีนะคะ เต็มเลย อันนี้ต้นละสามสิบห้าบาทเนาะ อันนี้อันนี้อันนี้มอนเหลืองเท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดพันครับพี่
อันนี้มอนเหลือง เจ็ดพัน นะคะ ร้านน้องร้านเดิมเมื่อกี้เลย สตรอเบอรี่เชคล่ะ หน่อขึ้นแล้วด้วย
สองพันห้าหมดเลยครับ
สองพันห้า เอาโบเอาโบ
สองพันห้าหมด
เอาโบสองพันห้า โอ้ ร้านนี้ก็ เพียบเลยนะคะ นี่โฮย่านะคะ โฮย่าขายยังไงอ่ะพี่
ไหนบ้างเอ่ย
อุ้ยนี่สวยอ่ะ อย่างนี้เท่าไหร่คะ
สามร้อยครับ
อันนี้สามร้อยมันคนละสายพันธุ์ใช่ไหมพี่
คนละสายพันธุ์ใช่อันนี้สี่ร้อยอันนี้ไอซ์
แล้วอย่างเงี้ยคะ อันนี้สี่ร้อยบาท
ครับ
อ๋อ พี่มีจะส่งไหมอ่ะ หรือว่า หรือว่าขายในจตุจักรอย่างเดียว
ส่ง
ส่งด้วย
ครับ
โอ้ฝั่งนี้ก็ของพี่หมดเลยเหรอ สวยมากเลยอ่ะ ขายใน Facebook ไหมคะ
ขายในเฟซป่ะเธอ ไม่ได้ขายเลย
อ๋อ ถ้าถ้ามีคนสนใจก็ติดต่อพี่เขาได้ที่เบอร์
ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
หกห้าห้าสอง
หกห้าห้าสอง นะคะ
ครับคุณอีท
ร้านพี่ก็จะขายจะขาย
คุณอีท
คุณอีทเนาะร้านพี่ก็จะขายโฮย่าอย่างเดียวใช่ไหม
ครับ ก็มีไม้อื่นด้วย
อ๋อ ไม้อื่นก็มีข้างล่างนะคะ
ไป
แต่ว่าร้านนี้จะโฮย่าสวยๆเยอะมาก ใครที่แบบตามหาโฮย่าอยู่นะ นี่ดอกใหญ่ก็มีนะคะ เต็มเลย โอเค ขอบคุณนะคะ
ครับครับครับ
ร้านนี้มีดอกกุหลาบนะคะ อย่างนี้ร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็อย่างนี้เป็นกุหลาบหอมนะคะ ก็สองร้อยห้าสิบบาท เอาโบเท่าไหร่อ่ะพี่ สามพันห้าโอ้ราคาดี อันนี้สี่พันห้า อ๋อลดแล้ว ปกติขายทุกวัน อังคารพุธเนาะอ๋อ ร้านพี่มาจากชลบุรีปะพัทยาใช่ไหมอ๋อ โอเค นี่หูช้างก็มีนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ สตรอเบอรี่เค้กนี้ราคายังไงอะคะ ต้นเล็กๆ อ๋อ ติดป้ายไว้ อ่าเดี๋ยวขอดูหน่อย อ๋อ ต้นนี้หมื่นหก ต้นนี้นะคะ ต้นนี้หมื่นหกนะคะ ต้นนี้ห้าพัน ต้นนี้ห้าพันเหมือนกันนะคะ โอ้อันนี้หนึ่งหมื่น ขอบคุณนะคะ อันนี้อ๋อหูช้าง หูช้างขาวนี่ต้นเท่าไหร่คะพี่
หมื่นห้าค่ะ
หมื่นห้า โห ต้นใหญ่ขนาดนี้นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะคะ ถ้าเป็นโอกิ
โอกิพันห้าค่ะ
พันห้า
ค่ะต้นใหญ่
ข้างหลังก็มี
อันนี้หนึ่งพันบาทค่ะ
หนึ่งพันบาท พี่มาจากจังหวัดอะไรคะพี่
ปลาจีนค่ะ
ปราจีนเนาะ ถ้ามีคนสนใจอยากซื้อหูช้างขาวพี่เบอร์ติดต่อไปเลยคะ
ติดต่อได้เลยค่ะ ศูนย์เก้าเก้าสามสามสี่หก
ศูนย์เก้าเก้า สามสี่หก
เก้าสี่ศูนย์แปดค่ะ
เก้าสี่ศูนย์แปด นะคะ โอเคได้ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ละงดนะคะ อันนี้สามหมื่นแปด พินนาคด่างเท่าไหร่พี่ อันนี้สี่หมื่นห้านะ พินนาคด่างนะคะ เอาโบ้เลยจ้ะพี่
อาโบพันห้ากับพันเก้า
โอ้ ราคาพันห้ากับพันเก้าแล้วกุ้งล่ะ กุ้งห้าพัน ถ้ามีคนอยากซื้อต้นนี้ติดต่อพี่ได้เบอร์เลยคะ
พี่เขาเลยค่ะ
อ๋อ เบอร์โทรพี่เขา เบอร์โทรพี่เบอร์อะไรคะ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดศูนย์สี่แปดหก แปดศูนย์สี่แปดหกแปดสองนะคะ ติดต่อพี่เขาได้เลยนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ
เป็นหมื่น
มอนเหลืองเท่าไหร่อะน้อง
อะไรคะ
ข้างในอะ
อันนั้นหมื่นหนึ่งค่ะอันอันนั้นแปดพันห้า
แปดพันห้า
ค่ะ
โอ้ราคาดีมาก
แต่ใบเดียวใบเดียวห้าพันห้านะ
อ๋อ มีใบเดียวด้วย
ใช
อันนี้ใบเดี่ยว ห้าพันห้า
แล้วก็เนี่ยกำลังน้องกำลังจะอันเนี้ยเห็นไหม
กำลังจะกางใบ
อ่าไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยออกไม่ออกบางคนแบบว่าเฮ้ยกำลังเป็นตุ่มเป็นตุ่มอะไรนะตุ่มยุงกัดอ่ะเหมือนเขี้ยวแมวอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
บางทีถ้าเป็นเขี้ยวแมวออกมาเฮ้ยทำไมมันแบบมันอยู่ที่เดิมไม่ขยับอ่าแต่อันนี้คือไม่ต้องกลัวละ
อันนี้เปิดแล้ว
นี่ก็คือเนี่ยจะบาจะกลางแล้วจะกลางแล้ว
เออจะกางแล้ว
สวยอันนี้คือด่างสเตียแบบ
ห้าพันเนาะด่างสเตีย
สุดแล้วด่างเนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่เดียวกันหมดเลยเนี่ย
อ๋อแม่เดียวกันหมดเลย
คือเนี่ยด่างเทพสุดแล้วนางฟ้าด่างนางฟ้าด่างเทพ
อี พี ก็เยอะด้วยร้านนี้
อีพี
ขายยังไงอะ
ใบละพันเดียวเท่านั้น
ใบละพันเดียวเท่านั้นฉีกแล้วด้วยใหญ่ด้วย
อันเนี้ยมันเป็นแบบแบบเหมือนกับเป็น super white อ่ะ
อ่าฮะ super white
ใช่ก็คือเป็นด่างแบบพิเศษเห็นไหมมันจะแบบขาวเยอะอ่ะ
อืม ขาวเยอะขาวเยอะ
เนี่ยยิ่งโตยิ่งขาวเยอะสวย
สวนอยู่ที่ไหนอะ
อยู่บางบอนสี่ค่ะ
สวนอยู่บางบอนสี่ ถ้ามีคนสนใจติดต่อน้องเบอร์อะไรคะ
อ่าศูนย์แปดสี่สี่สี่อ่ะศูนย์แปดสี่สี่
ศูนย์แปดสี่ สี่สี่
ห้าห้า
ห้าห้า
สองหกสองเก้า
สองหกสองเก้านะคะ น้องอะไรคะ
ค่ะชื่อกิฟต์ค่ะ
น้องกิฟต์นะคะ โอเค ใครสนใจติดต่อน้องไปได้เลยนะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะเปิดเพจคนมือเย็น <laughs> อ่าจันประกายดาวนี่สี่พัน
<laughs> โอเค จัดประกายดาวสี่พันนะต้นนี้นะคะชมพูเลย
อ่าสวยมากลายเนี่ยเห็นไหมถึงได้งงไงว่าลายเหมือนไทคอนเลยเป๊ะเป๊ะเนี่ยลอกลอกลอกเลียนแบบมาเลยนะ
<laughs> อืมอืมอืม
อืม
โอเคได้
ด่างละเอียดด่างหินอ่อนชมพูเนี่ยไม่ต้องกลัวเนี่ยชมพูแน่นอน
<laughs> น้องขายเก่งมาก
อ่า
โอเค ขายดีไหมปกติขายวันอะไรอ่ะ
วันอังคารกับวันพุธค่ะ
วันอังคารวันพุธเท่านั้นเนาะ
ค่ะ
ถ้ามาเจอน้องก็มาเจอได้ที่หน้าร้านหนังสือ
ค่ะโครงการหนึ่งค่ะ
โครงการหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขายมะม่วงด้วย
มะม่วงก็มีค่ะลูกละสามสิบบาทกล้วยไม้ก็มีกล้วยไม้ร้อยห้าสิบ
<laughs> มะม่วงก็มี กล้วยไม้ร้อยห้าสิบบาทน้องกิฟบอกเออแต่คัลเลอร์ก็มีนะคะ มีมีหลายอย่างเลย โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
อันนี้นะคะ ออมเพชรด่างนะคะ อันนี้ สามพัน บาท ลายแบบสวยมาก นี่อันนี้ต้นนี้ แปดพัน ก็คือทั้งหมดเลย มีหลายใบ สตรอเบอรี่ไอซ์สี่ร้อยนะคะ อันนี้ห้าร้อยนะคะ แซลมอนเหลือหกร้อยแล้ว คูฉลุเหลืองนะคะ สี่พันนะคะ ไต่คัลเลอร์พันห้านะคะ โอ้ แพนด้าแปดร้อยนะคะ สวยมากเลย อันนี้สวยมากเลยค่ะ อย่างนี้เท่าไหร่อะคะ
อันไหนครับ
นี่นี่นี่ ต้นนี้ต้นนี้ค่ะ ปูฉลุ
อ๋อ ตอนนั้น เดี๋ยวผมถามให้
อ๋อ
เจ้าของก็ไปทานข้าวครับ
แล้วอย่างเงี้ยคะ
อันนั้น เออเสน่ห์จันทร์นั่นห้าหมื่นห้าครับอันนี้สี่หมื่น
อันนี้ห้าหมื่นห้า อันนี้สี่หมื่นนะคะ
ครับ
โอ
อันนี้เส้น่ห์จันทร์ดำ
บุษราคำหุ้ยจันดำ ว้าว เท่าไหร่คะจันดำ
สามหมื่นสองครับ
สามหมื่นสองนะคะ แบบนี้นะคะ
ครับ
วิแล้วอันนี้คืออะไรอะคะ สวยมากเลย
เจดซาตินครับ
เฉดซาติน ราคายังไงคะ
คู่นี้เท่ากันครับหมื่นสามพันห้า
เท่าไหร่นะคะ
หมื่นสามพันห้าครับ
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะคะ
ธรรมดานี่ใบหนึ่งนี่ผมขายอยู่สี่พันห้า
ปกติธรรมดาขาย สี่พันห้า
ครับ
อ๋อ
แพลตินัมเท่าไหร่แพลตินัมต้นนี้พันแปดครับ
อันนี้พันแปดนะคะ
อย่างนี้แปดร้อย
อันนี้แปดร้อย ผักกายดาวต้นนี้ล่ะคะ
แปดพันครับ
แปดพันนะคะ อันนี้อะคะ
ออก ครับ
ไวโอลินใช่ไหมคะ
ไวโอลินฮะ
ราคาจำได้ไหมเอ่ย
ราคา อันนี้ของของน้องอีกคนที่ที่เขาไปทานข้าวอะฮะ
ของน้องอีกคนนึง
เดี๋ยวผมถามให้
อ๋อ เขาไปทานข้าว โอเค ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้ามีคนสนใจติดต่อได้ที่เบอร์อะไรคะ
ผม เอ่อศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
เจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ดสาม
สองสองสามสาม
สองสองสามสาม นะคะ
ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ ก็จบการรีวิวตลาดต้นไม้จตุจักรไปแล้วนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็มาได้นะคะ วันอังคารพุธพฤหัสนะคะ ก็สำหรับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ